สนับสนุนรายการโดย ปตท.สานพลังใจ We Fight Together
หนึ่งร้อยแปด ปี ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะ วันนี้ Smart Energy มาร่วมปลูกป่ากับกรมการพัฒนาชุมชนและจังหวัดชัยนาทค่ะ ในโครงการร่วมพลังจิตอาสา ปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคล วันฉัตรมงคล สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เขาขยายตำบลเขาท่าพระจังหวัดชัยนาทค่ะ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงรับบรมราชาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และมีพระปฐมบรมราชโองการพระราชทานแก่ประชาชนชาวไทยความว่าเราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรต่อไป กรมการพัฒนาชุมชนได้จัดทำโครงการรวมพลังจิตอาสาปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลวันฉัตรมงคล สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาคุยกับอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยกันนะคะท่านสุทธิพงศ์ค่ะ
เราชวนจิตอาสานะครับทั้งส่วน ที่เป็นข้าราชการกรมการพัฒนาชุมชนและก็พี่น้องชาวจังหวัดชัยนาทนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทเราก็มาช่วยกันในการสืบสานรักษาและต่อยอดแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านทรงตั้งพระราชปณิธานไว้ ในปฐมบรมราชโองการที่พระราชทานให้กับปวงชนชาวไทยนะครับด้วยการชวนกันมาปลูกยางนาวันนี้เป็นวันที่ครบ
ค่ะ
หกสิบ ปีนะครับของการที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ยทรงเสด็จพระดำเนินไปเก็บเมล็ดยางนาที่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี
ค่ะ
ตอนนั้นปี สองพันห้าร้อยสี่ ด้วยพระวิสัยทัศน์ที่ยาวไกลนะครับ
ค่ะ
ก็ทรงเก็บยางนามาเพาะไว้ที่สวนจิตเพราะว่ายางนาเนี่ยเป็นทั้งพืชพลังงาน
ค่ะ
เป็นทั้งพืชให้อาหารเพราะว่าโคนยางนาเนี่ยส่วนใหญ่จะมีพวกเห็ดขาวๆเนี่ยนะ
อ๋อนี่คือเชื้อเห็ด
เชื้อเห็ดนะเชื้อเห็ดก็จะเป็นแหล่งอาหารด้วยเพราะว่าโคนต้นยางนาเนี่ยจะอุดมสมบูรณ์ก็จะเป็นพืชที่ช่วย รักษาสมดุลธรรมชาติ
ค่ะ
เราก็มาปลูกกันเก้าร้อยสิบต้น
เก้าร้อยสิบต้นเก้าก็คือรัชกาลที่เก้านะคะและสิบก็คือรัชกาลที่สิบ
พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ย
ค่ะ
ท่านทรงสืบสานรักษาและต่อยอดจากรัชกาลที่เก้าในเรื่องของการที่จะช่วยสร้างสมดุลของโลก ทำให้ระบบนิเวศดีพืชอีกอย่างที่เราปลูกต้นตาลตโนดนะเราก็ปลูกเก้าร้อยสิบต้นเหมือนกัน
วันนี้เนี่ยก็ร่วมกันปลูกยางนาเก้าร้อยสิบต้น
แล้วตาลตโนดอีกเก้าร้อยสิบต้น แล้วต้นไม้ทั้งสองชนิดเนี่ยเป็นต้นไม้ที่มีอายุยืนยาว
ค่ะ
เป็นร้อยร้อยปีนะครับเพื่อเป็นเหมือนกับถวายพระพรนะครับพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับให้ทรงเถลิงถวัลย์ราชสมบัติมีพระชนมายุยืนยาวแล้วก็เป็นร่มโพล่มไทรให้กับพวกเราชาวไทย
การปลูกป่าทำยังไงให้รอดคะ
วิธีการทำให้รอดเนี่ยก็ต้องออกแบบพื้นที่เพื่อที่จะให้ต้นไม้เนี่ยมีโอกาสได้รับน้ำชุ่มชื่นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เขาขยายชัยนาทเนี่ยเราก็น้อมนำเอาทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนานะฮะ
ค่ะ
แต่เปลี่ยนเป็นโคกหนองป่านะครับก็คือว่าเราจะทำหนองน้ำ
ค่ะ
กระจายอยู่รอบเขาเนี่ยเป็นสิบลูกเราก็ทำคลองไส้ไก่ต้นไม้เนี่ยปลูกให้รอดดีที่สุดเนี่ยต้องวางแผนปลูกตอนต้นฤดูฝนมีพื้นที่สำหรับกักเก็บน้ำเพราะน้ำมันจะไหลจากภูเขาไงไหลลงมามีหนองดักมีคลองไส้ไก่ดัก
ค่ะ
ก็จะทำให้ดินได้รับน้ำนานขึ้นคลองไส้ไก่อยู่รอบบริเวณต้นไม้ที่เราปลูกเพื่อให้น้ำก็มีโอกาสซึมกระจายเข้ามา
คือช่วงต้นฤดูฝนเนี่ยการปลูกป่าเนี่ยจะได้ผลมากที่สุดเพราะว่าเทวดาจะช่วยเลี้ยง
ใช่แล้วก็มีระยะเวลาที่ยาวนานที่ต้นไม้จะได้รับฝน
แล้วพอเขาเริ่มตั้งตัวได้เนี่ยก็มาดูแลต่อเนื่องอีกเล็กน้อยนะคะก็จะทำให้ป่านั้นเป็นป่าที่สมบูรณ์ได้
ครับแล้วก็จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนเพราะว่าป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างเนี่ยที่พระเจ้าอยู่หัวบอกเราไว้เนี่ยเป็นเรื่องจริงแล้วก็สามารถเป็นประโยชน์ได้เป็นรูปธรรมทั้งให้ความร่มเย็นเป็นที่สำหรับหาอาหารพวกเห็ดพวกหน่อไม้เป็นที่ท่องเที่ยวเป็นที่ออกกำลังกายแล้วก็ช่วยรักษาโลกของเราใบนี้ให้อายุยืนยาวเพราะต้นไม้เนี่ยจะช่วยลดความสูญเสียด้วยภาวะโลกร้อนเนี่ยได้ผลชะงัดเลย
ท่านผู้ชมคะนอกจากเป็นการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันฉัตรมงคลแล้วนะคะยังได้ประโยชน์อีกมากมายอย่างที่ท่านที่ดีบอกไป
ครับใช่ครับพูดง่ายๆการปฏิบัติบูชาครั้งนี้เนี่ยบุญกุศลที่เกิดขึ้นเนี่ยนะตกประโยชน์กับพี่น้องประชาชนกับโลกกับลูกหลานเรา
นอกจากเป็นการเฉลิมพระเกียรติแล้วนะคะประเทศไทยยังได้ประโยชน์อีกมากมายค่ะ
ครับ ก็เรียกว่ามีทั้งความมั่นคงด้านอาหารช่วยลดภาวะโลกร้อนนะครับแล้วก็ ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเป็นไม้มรดกสู่รุ่นลูกรุ่นหลาน เพราะว่าต้นไม้พวกนี้อายุยืนเป็นร้อยปี
นอกจากข้าราชการกรมการพัฒนาชุมชนที่มาร่วมกันปลูกป่าแล้ว ยังมีจากหน่วยงานไหนมาบ้างคะ
เราชวนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะไม่ใช่ชวนเฉยๆด้วยนะ
ค่ะ
ขออนุญาตเข้าพื้นที่ท่านด้วยนะที่เห็นคนไม่เยอะอย่างเงี้ยเพราะว่าเราปฏิบัติ
ใช่ค่ะ รักษาระยะห่าง
อ่าเราป้องกันดูแลสังคมเรื่องโรคระบาดด้วย แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ไม่หยุดทำความดี
ค่ะ
นะครับเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลนะครับเฉลิมพระเกียรติ
เป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อในหลวงด้วยนะคะที่คนไทยร่วมกันครั้งนี้ท่านผู้ว่ามาด้วยเดี๋ยวเราขอไปคุยกับผู้ว่าด้วยนะคะวันนี้เราร่วมกันปลูกป่านะคะกับท่านอธิบดีค่ะ
ครับ ครับครับ
ท่านผู้ชมคะมาร่วมกันปลูกป่านะคะมาเจอท่านผู้ว่าด้วยสวัสดีค่ะท่านผู้ว่าคะ
อ๋อสวัสดีครับผม
กำลังปลูกอยู่เลยนะคะ
ครับ
ขออนุญาตเข้าพื้นที่นะคะ
ครับ
<laughs> วันนี้เราแสดงความจงรักภักดีค่ะ
วันนี้นะครับที่มาร่วมปลูกป่ากับท่านอธิบดีกรมพัฒนาชุมชนนะครับก็มีมีผมนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท
ค่ะ
นะครับมีท่านรองผู้จังหวัดมีท่านปลัดจังหวัดแล้วก็มีทีมงานของทั้งพัฒนาชุมชนของจังหวัดทีมงานของท้องถิ่น นะครับแล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่รวมทั้งพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของอำเภอเมืองเนี่ยนะครับแล้วก็อำเภออื่นๆด้วยครับ
คือร่วมใจกันทั้งจังหวัดนะคะเพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อในหลวงนั่นเอง
ครับ
ปลูกป่าวันนี้ปลูกยางนาปลูกตาลโตนด
ต้นไม้ที่ปลูกก็มีมีหลากหลายอย่างที่ว่ามียางนานะครับมีตาลโตนดนะครับแล้วก็มีเรื่องพืชพันธุ์อื่นๆอีกก็เรียนว่าการปลูกป่าก็ทำให้พื้นที่อุดมสมบูรณ์ นะครับและเมื่อต้นยางนาโตขึ้นนะครับต้นตาลโตนดโตขึ้น
ค่ะ
ก็จะเป็นผลประโยชน์โดยตรงยิ่งตาลโตนดด้วยเนี่ยก็จะเป็นผลผลิตที่พี่น้องประชาชนสามารถที่จะมาดูแลได้จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญที่จะสร้างอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนเป็นความร่มรื่นของพื้นที่
ค่ะ
นะครับถ้ามีป่าเยอะเนี่ยก็ทำให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลนะครับตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ
ค่ะคือเป็นประโยชน์กับชาวชัยนาทนะคะแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อสังคมประเทศชาติด้วยนะคะวันนี้เชิญชวนคนไทยร่วมกันปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติในหลวงยินดีมากเลยที่เราได้มาร่วมปลูกป่าด้วยกันนะคะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาค่ะ
ครับ
สนับสนุนรายการโดยบางจากพัฒนานวัตกรรมธุรกิจอย่างยั่งยืนไปกับสิ่งแวดล้อมและสังคม บริษัท บี ซี พี จี จำกัดมหาชน ท่านผู้ชมคะการใช้ยานยนต์ไฟฟ้ามีมากขึ้น แล้วก็มีแนวโน้มจะขยายตัวเพิ่มมากขึ้น ขณะเดียวกันสถานีอัดประจุไฟฟ้าหรือว่า อี วี Charging Station ก็มีเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ ที่ผ่านมาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ พี อี เอ เขาจับมือกับบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนะคะ ตั้งสถานีอัดประจุไฟฟ้าที่ปั๊มบางจากนะคะ ทุกๆ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ทั้งขาขึ้นและขาล่อง จะมีสถานีอัดประจุไฟฟ้า ที่ผ่านมานะคะ เขาเปิดให้รถไฟฟ้าทุกคันชาร์จไฟฟรีมาอย่างต่อเนื่องค่ะ แต่ว่าตั้งแต่ หนึ่ง พฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ ก็จะเริ่มเก็บค่าไฟในการอัดประจุไฟฟ้าแล้วค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคประกาศอัตราค่าไฟสำหรับสถานีอัดประจุไฟฟ้า พี อี เอ Volta โดยกำหนดอัตราค่าบริการอัดประจุไฟฟ้าตามช่วงเวลาของการใช้งาน Time of Use หรือ ที โอ ยู โดยคิดค่าบริการตามหน่วยพลังงานค่ะ แยกเป็นสองราคาในช่วงเวลาพีคคือ เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา หน่วยละ เจ็ดจุดห้าสี่แปดเก้า บาท ช่วงออฟพีคคือ ยี่สิบสองนาฬิกาถึง เก้านาฬิกา หน่วยละ สี่จุดหนึ่งหกหกสาม บาท ท่านผู้ชมคะ การตั้งสถานีอัดประจุไฟฟ้านะคะ เป็นเสมือนการสร้างโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับการใช้ยานยนต์ไฟฟ้า
หลังจากรัฐบาลมีนโยบายที่จะส่งเสริมให้ใช้ อี วี Car ในเมืองไทย ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด สิบห้า ปีจากนี้ไป ในเมืองไทยก็มีแต่รถ อี วี Car เท่านั้น นั่นหมายความว่าโครงสร้างพื้นฐานด้านไฟฟ้าต้องมีความมั่นคงเป็นอย่างยิ่งนั้น Charging Station ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทำในวันนี้ร่วมกับบางจากเนี่ยนะครับ ก็จะตอบโจทย์ผู้ใช้รถ อี วี ในอนาคต ให้มีความมั่นใจได้ว่าไม่ว่าท่านจะวิ่งไปที่ไหนมีแหล่งเติมพลังงาน
เป็นการวางโครงสร้างพื้นฐานด้านของการประจุไฟฟ้าของประเทศไทย
ครับถูกต้องครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็เป็นคนนำในการที่จะทำเรื่องนี้ก่อน การส่งเสริมให้คนใช้ อี วี Car สิ่งต้องทำก็คือว่าคนจะซื้อเนี่ยต้องมั่นใจว่ามีที่ชาร์จแน่นอนนะสิ่งที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทำณเวลานี้คือการปูพรมพื้นที่ทั่วประเทศนะครับ ไม่ว่าท่านจะวิ่งไปทางทิศเหนือไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือไปทางภาคใต้หรือทางตะวันออกเนี่ยทุกหนึ่งร้อยกิโลเมตรทั้งขาขึ้นและขาล่อง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็สร้าง Charging Station ท่านสามารถชาร์จรถได้
ท่านผู้ชมคะ การใช้รถยนต์ไฟฟ้านะคะ ต้นทุนค่าไฟในการขับรถนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ สตางค์ต่อกิโลเมตรค่ะ ซึ่งถูกกว่าการใช้รถยนต์ที่เติมน้ำมันนะคะ แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไม่ปล่อยมลพิษค่ะ ท่านผู้ชมคะแผงโซลาร์เซลล์นะคะบริษัทเขาก็บอกว่าสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ยาวนานถึง ยี่สิบห้า ปี แต่ว่าเอ๊ะถ้าหลัง ยี่สิบห้า ปีไปแล้วแผงโซลาร์เซลล์เหล่านั้นจะกลายเป็นขยะหรือเปล่าไม่ค่ะต้องไม่เป็นขยะนะคะสามารถมีมูลค่ากลับมาใช้งานได้กรมโรงงานอุตสาหกรรมเขาจับมือกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะผลักดันต้นแบบโรงงานรีไซเคิลแผงเซลล์แสงอาทิตย์และแบตเตอรี่เพื่อให้ไทยมุ่งสู่ Circular Economy ดร.จิรพร สิริคำ รองผู้ว่าการยุทธศาสตร์การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยบอกว่ากฟผ.ได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการศึกษาแนวทางการจัดการซากแผงเซลล์แสงอาทิตย์และแบตเตอรี่และพัฒนาต้นแบบโรงงานรีไซเคิลซากแผงเซลล์แสงอาทิตย์และแบตเตอรี่ของประเทศไทยโดยลงนาม เอ็ม โอ ยู ร่วมกับคุณประกอบวิวิธจินดาอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมการ เอ็ม โอ ยู ครั้งนี้เพื่อร่วมกันศึกษาข้อมูลด้านเทคนิคการรีไซเคิลและเทคโนโลยีแนวทางการบริหารจัดการซากแผงเซลล์แสงอาทิตย์และแบตเตอรี่ในประเทศไทยเพื่อนำมาประกอบการศึกษาความเหมาะสมในการพัฒนาต้นแบบโรงงานบริหารจัดการซากแผงเซลล์แสงอาทิตย์และแบตเตอรี่ค่ะ ท่านผู้ชมคะในยุค Energy Transformation หรือว่ายุคเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานการใช้พลังงานทดแทนการผลิตพลังงานทดแทนมีมากขึ้นแต่ว่าโรงไฟฟ้าที่ไม่ใช่พลังงานหมุนเวียนนะคะก็มีความสำคัญในการสร้างความมั่นคงด้านพลังงานดังนั้นระบบผลิตกระแสไฟฟ้าในประเทศไทยนะคะก็จะมีทั้งโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนและโรงไฟฟ้าเพื่อความมั่นคงควบคู่กันไปเพื่อให้ช่วงเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคพลังงานหมุนเวียนนั้นเป็นไปอย่างราบรื่นไปดูการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเขาพัฒนาโครงการโรงไฟฟ้าตามแผนพัฒนาไฟฟ้าของประเทศไทยหรือ พี ดี พี สองพันสิบแปด โดยมีเป้าหมายให้ทุกภูมิภาคทั่วประเทศมีความมั่นคงด้านพลังงาน คุณประเสริฐศักดิ์เชิงชวโน รองผู้ว่าการพัฒนาโรงไฟฟ้าและพลังงานหมุนเวียนการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยบอกถึงความคืบหน้าในการพัฒนาโครงการโรงไฟฟ้าตามแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศไทย พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ ฉบับปรับปรุงครั้งที่หนึ่งที่ให้ความสำคัญกับความมั่นคงของระบบไฟฟ้าในรายภูมิภาคโดยแต่ละภาคจะต้องมีแหล่งผลิตไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าหลักที่เพียงพอต่อความต้องการใช้ และสอดรับกับระบบไฟฟ้าในช่วงเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานหมุนเวียนอย่างยั่งยืนในอนาคต
พาไปดูการสร้างความมั่นคงระบบไฟฟ้าใน สี่ ภูมิภาคกันค่ะ ไปที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะกำลังมีความมั่นคงระบบไฟฟ้ามากขึ้น กฟผ.นะคะเขาสร้างโซล่าลอยน้ำไฮบริดที่เขื่อนสิรินธร
โครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำร่วมกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำเขื่อนสิรินธรขนาด สี่สิบห้า เมกะวัตต์ ณ สิ้นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีความคืบหน้าถึง เก้าสิบสามจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ และมีกำหนดจ่ายไฟฟ้าเข้าระบบปลายเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ นอกจากนี้ยังมีโครงการโรงไฟฟ้าน้ำพองทดแทนขนาด หกร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์ คาดว่าจะเสนอคณะรัฐมนตรีอนุมัติโครงการภายในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
มาที่ภาคกลางกันค่ะ ภาคกลางก็จะมีโครงการโรงไฟฟ้าพระนครใต้ส่วนเพิ่มนะคะ ขนาด สองพันหนึ่งร้อย เมกะวัตต์ และโรงไฟฟ้าพระนครเหนือ ระยะที่หนึ่งนะคะ ขนาด เจ็ดร้อย เมกะวัตต์ค่ะ
ปัจจุบันอยู่ระหว่างการพิจารณาจากกระทรวงพลังงาน คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน และสภาพัฒน์
ไปดูความมั่นคงระบบไฟฟ้าที่ภาคใต้กันค่ะ มีโรงไฟฟ้าสุราษฎร์ธานีชุดที่ หนึ่งถึงสอง นะคะ ขนาด หนึ่งพันสี่ร้อย เมกะวัตต์ ส่วนที่ภาคเหนือนะคะ ก็มีโครงการโรงไฟฟ้าแม่เมาะทดแทนนะคะ เครื่องที่ แปดถึงเก้า นะคะ ขนาด หกร้อย เมกะวัตต์
คาดว่าจะเสนอคณะรัฐมนตรีอนุมัติโครงการโรงไฟฟ้าแม่เมาะทดแทน เครื่องที่ แปดถึงเก้า ภายในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และโครงการโรงไฟฟ้าสุราษฎร์ธานีชุดที่ หนึ่งถึงสอง ภายในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รองผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยบอกว่าได้ดำเนินการพัฒนาตามนโยบายของรัฐบาลโดยมีทั้งโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนและโรงไฟฟ้าเพื่อความมั่นคงควบคู่กันไปเพื่อให้ช่วงเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานหมุนเวียนในอนาคตเป็นไปอย่างราบรื่นและรักษาความมั่นคงของระบบไฟฟ้าของประเทศอีกทั้งการพัฒนาโรงไฟฟ้านี้จะช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังโควิดคลี่คลายทำให้เกิดการจ้างงานและส่งเสริมอุตสาหกรรมในประเทศเพิ่มขึ้นอีกด้วยค่ะ สนับสนุนรายการโดย โอ อาร์ รวมพลังร่วมสร้างเพื่อทุกวันที่ดีขึ้น หกสิบ ปีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สว่างทั่วทิศสร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย
ท่านผู้ชมคะ การรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในช่วงเวลานี้ในนาทีนี้นะคะ เครื่องช่วยหายใจมีความจำเป็นและขาดแคลนค่ะ กลุ่มปตท.นะคะ เขาเร่งฝ่าวิกฤตสู้ภัยโควิด สิบเก้า ตั้งโครงการลมหายใจเดียวกันนะคะ มอบเครื่องช่วยหายใจกว่า สามร้อย เครื่องค่ะ พร้อมกับออกซิเจนให้กับโรงพยาบาลทั่วประเทศนะคะโดยโควิด สิบเก้า ระลอก สาม นี้นะคะ กลุ่มปตท.
เขาระดมงบประมาณนะคะในความช่วยเหลือ สองร้อย ล้านบาทค่ะ
คุณอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนบอกว่ากลุ่มปตท.ได้สำรวจความต้องการเร่งด่วนในทางการแพทย์ทั่วประเทศพบว่าเครื่องช่วยหายใจเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นและไม่เพียงพอกลุ่มปตท.จึงได้เร่งจัดหาอุปกรณ์ที่สำคัญทางการแพทย์ที่ขาดแคลนภายใต้โครงการลมหายใจเดียวกันได้แก่เครื่องช่วยหายใจสำหรับผู้ป่วยวิกฤตเครื่องให้ออกซิเจนอัตราไหลสูงที่ช่วยลดและชะลอการลุกลามของปอดอักเสบไม่ให้รุนแรงจนต้องใส่เครื่องช่วยหายใจรวมจำนวนกว่า สามร้อย เครื่องพร้อมทั้งมอบงบประมาณจัดซื้อออกซิเจนเหลวเพื่อใช้ร่วมกับเครื่องช่วยหายใจมอบให้แก่โรงพยาบาลในพื้นที่ควบคุมสูงสุดนอกจากนี้ยังจัดหาหมวกอัดอากาศป้องกันการติดเชื้อความดันบวกสนับสนุนห้องความดันลบพร้อมส่งต่อกำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์โดยมอบอาหารจากร้านเท็กซัสชิคเก้นและเครื่องดื่มจากคาเฟ่อเมซอนเพื่อเป็นการตอบแทนบุคลากรทางการแพทย์ ซี อี โอ ของปตท.ย้ำว่ามีความตั้งใจในการทำโครงการนี้เพราะเชื่อว่าเราคนไทยทุกคนต่างมีลมหายใจเดียวกัน
ท่านผู้ชมคะการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ความมั่นคงของกระแสไฟฟ้านะคะมีความสำคัญมากค่ะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ พี อี เอ นะคะเขานำเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสำรองไปติดตั้งที่โรงพยาบาลสนามทั่วประเทศค่ะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ พี อี เอ ได้จัดทำโครงการ พี อี เอ สู้ภัยไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทั่วประเทศได้ดำเนินการตรวจสอบระบบไฟฟ้าให้มีความมั่นคงโดยสนับสนุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสำรองให้โรงพยาบาลสนามเพื่อให้บริการรักษาผู้ป่วยอย่างมีประสิทธิภาพและต่อเนื่องรวมถึงสนับสนุนเจลแอลกอฮอล์ล้างมือขนาดพกพาและหน้ากากผ้ามัสลินหนาสามชั้นพร้อมสายคล้องคอมอบให้กับประชาชนที่มาติดต่อใช้บริการที่สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในพื้นที่ค่ะ มาที่ พี ที จี กันค่ะคุณพิทักษ์รัชกิจประการประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท พี ที จี Energy จำกัดมหาชนบอกว่า พี ที จี ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนจากผลกระทบโควิด สิบเก้า โดยหวังว่าประชาชนจะกลับมามีชีวิตที่อยู่ดีมีสุขและผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน ล่าสุดบริษัทได้บริจาคน้ำดื่มขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร จำนวน สี่แสน ขวด รวมมูลค่า สี่ล้านแปดแสน บาท ให้กับกระทรวงสาธารณสุข เพื่อส่งมอบให้ผู้ป่วยในโรงพยาบาลสนามทั่วประเทศ นอกจากนี้บริษัทยังเสนอให้กระทรวงสาธารณสุขใช้พื้นที่สถานีบริการน้ำมัน พี ที เป็นสถานที่ฉีดวัคซีนให้กับประชาชน
เราเลยเสนอเป็นหนึ่งในทางเลือกนะครับ ถ้าหากภาครัฐ ต้องการความรวดเร็ว นะครับ มีวัคซีนแล้ว และต้องการรวดเร็วในการฉีดเพื่อให้ครบในทั่วประเทศได้เร็วเนี่ย พี ที ของเรามีสาขา สองพันหนึ่งร้อย กว่าสาขานะครับ แล้วก็หลายๆสาขาเราก็อยู่ใกล้ๆกับพูดง่ายครับสถานพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลชุมชน โรงพยาบาลอำเภอ โรงพยาบาลจังหวัด สถานีบริการ พี ที กระจายตัวอยู่เกือบครอบคลุมทุกๆอำเภอ ช่วงเวฟที่หนึ่ง เวฟที่สอง เราก็มีการฉีดพ่นน้ำยาเพื่อฆ่าเชื้อนะครับ จริงๆแล้ววันนี้จนถึงวันนี้เราก็ยังทำอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถขนส่งนะครับ รถแท็กซี่ป้องกันการแพร่เชื้อกระจายของโควิด สิบเก้า ครับ
ในด้านของบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนะคะเขามอบบัตรเติมน้ำมันให้กับกทมค่ะเพื่อใช้สำหรับรับส่งผู้ป่วยร่วมบรรเทาสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า
คุณกลอยตาณถลาง ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานบริหารความยั่งยืนและสื่อสารองค์กรบางจาก เป็นผู้แทนบริษัทส่งมอบบัตรเติมน้ำมันบางจากให้แก่กรุงเทพมหานคร โดยมีพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ผู้ว่ากทม เป็นผู้รับมอบ ณ ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร นอกจากนี้บางจากได้มอบแอลกอฮอล์เจลล้างมืออนามัยให้แก่สำนักงานแพทย์ฉุกเฉินกทม เพื่อร่วมบรรเทาสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยมีนายแพทย์สุขสันต์กิติสุภกร ผู้อำนวยการสำนักการแพทย์เป็นผู้รับมอบค่ะ
และทั้งหมดคือ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์นะคะพบกันได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะ เจ็ดโมงครึ่งแบบนี้นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ